งบ 20 เทาเล่นรุ่นไหนดีครับ Fixed Speed ได้ อันนี้เขาถามมาเป็นขนาด 12,000 BTU นะคะ ขอแนะนำเป็นระบบ Fixed Speed ก่อนละกันค่ะ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องค่าไฟมากนะคะFixed Speed งบ 20 ใบเทา ขนาด 12,000 BTU ค่ะ รุ่นที่เล่นได้ก็แนะนำแบรนด์คุณภาพนิดนึงนะคะ ก็จะเป็น Mitsu Daikin Carrier ค่ะ ใน Mitsu เนี่ยก็จะเป็นรหัสรุ่นEcono ค่ะ รหัสรุ่น MS-GY ค่ะ แล้วก็แบรนด์ไดกินค่ะ ในระบบ Fixed Speed งบ 20 ใบเทาได้ค่ะ จะเป็นรุ่น FTM ค่ะ ส่วน Carrier นะคะจะเป็นรหัสรุ่น TSAA ค่ะ รุ่น Copper 7 ค่ะ 3 รุ่นนี้ค่อนข้างดีคุณภาพหน่อยค่ะ ลองเลือกดูได้ค่ะ ส่วนถ้าเน้นเป็นแบรนด์จีนหลังการขายดี ประกันนานในระบบ Fixed Speed แนะนำแบรนด์ Haier ค่ะ ส่วนระบบอินเวอร์เตอร์นะคะ ขอแนะนำจากรุ่นที่แบบราคาถูกไปแพงค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีงบค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันค่ะ เริ่มต้นด้วยที่แบรนด์TCL ก่อนค่ะ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยราคาไม่แรงค่ะ เน้นประหยัดไฟแนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ แนะนำรหัสรุ่น T Pro S ค่ะ หรือว่า Fresh In ค่ะ ราคาอยู่ในงบของคุณเลยค่ะ แล้วก็แบรนด์นี้ค่อนข้างประหยัดไฟค่ะ เนื่องจากค่า SEER ใน 2 รุ่นนี้ค่อนข้างสูงค่ะ สามารถลองเช็คค่าไฟได้ที่ทางเว็บกฟผ.ดูได้เลยนะคะ ว่าเทียบความคุ้มค่าค่ะ ระหว่างค่าเครื่องเท่านี้ ค่าไฟเท่านี้ส่วนต่างระหว่างรุ่นเริ่มต้นของแบรนด์ TCL ค่ะ ว่าส่วนต่างค่าไฟประมาณเท่านี้ ซื้อแบบไหนคุ้มค่ากว่ากันค่ะ ลองเทียบดูได้เลยนะคะ แต่ส่วนตัวแนะนำเป็นรุ่น T Pro S หรือ Fresh In ค่ะ ถ้าจะซื้อของแบรนด์ TCL นะคะ ส่วนแบรนด์จีนหลังการขายดีนะคะ ก็ยังคงเป็น Haier อยู่เหมือนเดิมค่ะใน Haier ระบบอินเวอร์เตอร์ก็จะเป็นรุ่น Clean Cool Series ค่ะ รหัสรุ่น VQAC ค่ะ แบรนด์นี้ประกันนานแล้วก็บริการหลังการขายคือเลิศลองดูได้ค่ะ ส่วนอีกแบรนด์หนึ่งแบรนด์จีนเหมือนกัน ประกันนานเหมือน Haier เลยค่ะ จะเป็นแบรนด์ AUX ค่ะ ถ้างบ 20 ใบเทาเนี่ยแนะนำเป็นรุ่น M3 ดาวหรือรุ่น MF Series ค่ะ ค่อนข้างประหยัดไฟและก็ราคาไม่แรงที่สำคัญประกันนานด้วยค่ะ ลองเทียบความคุ้มค่าระหว่างรุ่นเริ่มต้นกับรุ่น 3 ดาวได้เลยนะคะ ว่าซื้อแบบไหนเนี่ยคุ้มค่ากว่ากันค่ะ ทีนี้มาเป็นแบรนด์ค่อนข้างคุณภาพนิดนึงค่ะ แบรนด์ไดกิน มิตซูค่ะ แล้วก็ Carrier ค่ะ ถ้าแบรนด์ไดกินนะคะ งบเนี่ย 20 ใบเทาจะได้รุ่น FTKB ค่ะ กับรุ่น FTKQ ประหยัดไฟเบอร์ 5 1 ดาวค่ะ ส่วนถ้าเป็นมิตซูนะคะ จะได้รุ่นอินเวอร์เตอร์เริ่มต้นค่ะ ใน Mitsubishi Electric Mr. Slim ค่ะ รุ่น Happy Inverter ค่ะ ในงบ 20 ใบเทาค่ะ ถ้าสเปคจะดีขึ้นมาหน่อยในแบรนด์มิตซูเนี่ยราคาจะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะเกิน 20 ใบเทาค่ะ ถ้างบเกินขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ แนะนำเป็นรุ่น GZ ค่ะ สเปคและคุณภาพค่อนข้างดีเลยค่ะ ดีกว่ารุ่นเริ่มต้นค่ะ ส่วนแบรนด์ Carrier นะคะ รุ่นที่เล่นได้งบไม่เกิน 20 เทาค่ะ ก็จะเป็น Carrier Copper 10 ค่ะ Copper 11 สองรุ่นนี้เนี่ยจะต่างกันตรง Wi-Fi ค่ะ Copper 10 ไม่มี Wi-Fi Copper 11 มี Wi-Fi ค่ะ ส่วนถ้าเป็นรุ่น X Inverter Plus ใน Carrier ค่ะ งบจะเกิน 20 เท่านิดนึงค่ะ แต่ X In จะประหยัดไฟกว่า Carrier Copper 10 และ 11 ค่ะ เนื่องจากได้ค่า SEER สูงกว่าค่ะ และมีระบบฟอกอากาศด้วยค่ะ สามารถลองเลือกดูได้ค่ะ แต่ข้อเสียแบรนด์นี้นะคะ ราคาอะไหล่ค่อนข้างสูงค่ะ ในอนาคตเผื่อเปลี่ยนค่ะ หรือสรุปโดยคร่าวๆนะคะ ถ้าชอบระบบ Fixed Speed เนี่ยเวลาซ่อมแล้วเมื่อมีปัญหาใช่ไหมคะ ค่าซ่อมจะถูกกว่าระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ ถ้าชอบระบบ Fixed Speed นะคะ คุณภาพนิดนึงก็จะเป็น Daikin Mitsu Carrier ค่ะ แต่ถ้าเน้นหลังการขายดี ราคาไม่แรงแบรนด์จีนแนะนำ Haier ค่ะ ส่วนระบบอินเวอร์เตอร์ถ้าเน้นราคาไม่แรง แต่ว่าได้ค่าประหยัดไฟค่อนข้างสูงค่ะ แนะนำแบรนด์ TCL ค่ะ ในรุ่น T Pro S กับ Fresh In ค่ะ หรือถ้าไม่ซื้อเร็วๆนี้เดี๋ยวทางแบรนด์จะมีออกมาอีกรุ่นหนึ่งค่ะรอติดตามได้เลยค่ะ ชื่อว่า TCL Walk In ค่ะ จะมีออกมาเร็วๆนี้ค่ะ สามารถติดตามทางแบรนด์ TCL ได้เลยนะคะ หรือถ้าเน้นหลังการขายค่อนข้างดีก็ยังคงเป็น Haier เหมือนเดิมค่ะ ก็อีกแบรนด์หนึ่งหลังการขายค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็เสียงเงียบด้วยแบรนด์ AUX ค่ะ ประกันนานด้วยค่ะ ถ้าเน้นคุณภาพนิดหนึ่งก็แนะนำไป Daikin Mitsu Carrier ค่ะ Carrier ก็ในอนาคตถ้าอะไหล่จำเป็นต้องเปลี่ยนราคาอะไหล่ค่อนข้างสูงนิดนึงค่ะ สามารถลองเลือกดูได้เลยค่ะ ก็ทุกแบรนด์ค่ะ ถ้ารหัสบนๆเนี่ย สเปครหัสบนๆก็จะดีกว่ารุ่นเริ่มต้นค่ะ สามารถลองเลือกดูได้ค่ะ ถ้าต้องการรายละเอียดข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้ที่คลิปนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแอดมินไมล์ลงรายละเอียดตรงนั้นให้เพิ่มให้อีกทีหนึ่งค่ะ